เอาดิ สวยมาดิ โดน นี่แหละ นี่แหละ เรียบร้อย เรียบร้อยคนดู Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ
Great job!
วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม
Let's try moving a little faster using your stamina.
มือถือที่มีชื่อว่า Battle Crush นะท่านผู้ชมนะ เป็นเกมแบบว่าแนวแอคชั่นนะท่านผู้ชมนะ เออ อ่าคล้ายๆกับแนว Battle Royale เลยนะท่านผู้ชมนะ อันนี้สามพันสามนะ มีเล่นหลายโหมดนะฮะท่านผู้ชม อ่าเกมนี้เขาเปิด เล่นอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมนะในมือถือแล้ว
Use dodge to move to the designated location.
ก็ในส่วนของ
You can use dodge to move around quickly or evade your enemy's attacks.
คอมพิวเตอร์นะ มีให้ เล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android แล้วก็คอมพิวเตอร์ พี ซีนะ
Now let's move on to some basic combat controls.
โคตรโคตรตึงมาคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับน้องๆวู้ฮู้ มีภาษาไทยด้วยนะเกม
Attack me using a light attack combo.
นี้ นี่ตอนนี้มันเปิดเล่นอย่างเป็นทางการแล้วนะคนดูนะเออยิงโคตรเท
Great job!
่ เอาว่ามาเด็กกูจอบแมน
Use your heavy attack to attack me.
อันนี้เป็น นี่อ๋อเป็น skill attack มันนะ
Great job!
เออเป็นแนว MOBA นะนี่คนดูผมว่านะ
You sent me flying!
แนว MOBA แนว MOBA คนดู
Oh my! I've run out of H P and become groggy.
มาดิมาดิ โอเค skip ได้ไหมวะคนดู
When your opponent becomes groggy,
อยากลงไม่ เล่นจริงเลยอ่ะไม่
you can use a throwback attack to defeat them.
อยากแอคอาร์สมาร์ทด็อก มาตรอมาตรอ
Let me introduce you to your ultimate, the strongest throwback attack.
โอเคมา ทำความรู้จักเกี่ยวกับท่า ultimate กันเถอะ ยืนยันเลยฮะมา
Use your ultimate to attack me.
เออกด ultimate สวยครับโอ้ยแรงจะจัด ท่า
You sent me flying and K O'd me!
โคทรี เอาว่ะเอาว่ะ
That covers the basic controls. It's been great having you.
มา อ่าทีนี้มันให้เราทำอะไรอ๋อโอเครอก่อนรอก่อน โยโฮ อะไรวะคนดูเมื่อกี้นี้ขึ้นมาอ๋อมันให้เรานั่นแน่เลยยอมรับเอาละมาฮะคนดูลุยลุยลุย เกมนี้ก่อนนั้นนะผมเคยเล่นไปแล้วนะครับแต่ว่ามันยังไม่มีภาษาไทยนะตอนนี้มีภาษาไทยมาแล้วนะคุณดูนะโคตีโคต Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมเปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile เนี่ยนะครับประหยัดและถูกสุดๆ แอดไลน์ Richman Shop X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะหรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการบัตรเติมเกมคุ้มๆรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีพร้อมบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึงสิบเดือนตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเติมถูกเติมง่ายเติมไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น ตึงอ่ะบอกเลยรอเลยกระเทบอก ไปคนดูที่นี่ สตาร์ทเลยครับ Battle Royale ฮะ เอาตั้งชื่อใหม่ก่อนได้ไหม เอาตั้งชื่อใหม่แป๊บ เฮ้ย อ้าว หาเจอก่อนทีมมัตฮิก หาเจอได้ไงอ่ะเกินปุยนะ
Defeat doesn't suit me.
โอเคเราเลือกตัวก่อนนะคนดูนะ
And
ผมเล่นตัวไหนไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งเลยว่ะคนดู อาร์เอสนี่ตัวนี้ละกันนี่สายนักฆ่าหรือเปล่า เย้ ไปเว้ย ทีมสามโนตึง ลงไปลุยกับเพื่อนนะคนดู <laughs> Come on baby เอาว่าเอาว่ามาดิโคตรเตรงโคตรอะไรนี่ฮะพี่ รอนะคนดูตอนตอนนี้ ง่วงจะจัด ยุคแห่งการตะลุมบอลเกิดขึ้นแล้ว
Your starting point.
ลงจุดไหน <coughs> ตรงนี้ละกันในชายหาดนะคนดูนะจตุรัสดิ เตรียมตัวครับนับถอยหลังครับอืมลงพื้นที่ ลงพื้นที่ไปต่อสู้ชิวๆเป็นสิวได้ไง พร้อมแล้วพี่ลุย ชวง สามสองหนึ่งไป
Your starting point.
โอเคเราลงตรงนี้แหละ อยู่นี่แหละผมคนดูบอกว่าโอเคแล้ว วู้ฮู้ มาเว้ย โอเค ปุ่มตีโอเคฟันตรงนี้อ่ามันมีค่า stamina นะเพื่อนเราอยู่ฝั่งนู้นนี่มาอุ้ยเหมือนเราเห็นคนมา นี่สับนี่ สวยนี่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 อ้ว อ้วอ้วโอ้โหโอ้โหแรงจัดคนดู อุ้ย อุ้ยเกือบตายคนดู โหดจังเลยวะไอตัวนี้มันโหดจังเลยวะคนดู นี่ เอื้อ ตายไหมเนี่ย
Sealed item.
บ้าค่ะเอื้อเอื้อ เออ
Designating safe area.
เดี๋ยวก่อนครับคนดูผมไม่มีของอะไรเลยนี่นี่ นี่นี่นี่ เออ ประมาณนี้ครับ สวยอุ้ยวาร์ปกลับ ไอตัวนี้ผมเล่นไม่ค่อยเก่งเลยว่ะคนดู มาดิ นี่ นี่ สับสวย นี่ เออเฮ้ยโหดอยู่โหดอยู่คนดูเออเออ เอาเว้ย นี่โอ้วาร์ปกลับจุดเดิม สวย นี่เอาสิชวงชวง สวยครับชวงเฮ้ยโคตรึงเก็บ potion นี่มาก่อนนะทุกผู้ชมนะ ใช้ยาใช้ยาให้หมดก่อน ไป วงมาแล้วคนดูนะตอนนี้โอ้ยตัวนี้มันน่าจะเป็นเกี่ยวกับการแบบ blink นะทุกผู้ชมนะ skill มันนะครับ โอเค ลงเคาน์เตอร์ได้นี่ว้า อ๋อแล้วเป็นการ warp กลับนะ โอเคโอเค เมื่อกี้นี้เนี่ยโคตรมันโคตรตรึงโคตรอันตรายนะเพื่อนเราอยู่ข้างในนู้นนะอุ้ยมีของนี่เก็บของก่อนนะครับดาบเหล็ก เขใส่เลย มาว่ะมาว่ะเฮ้ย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 มาละ นี่เลย นี่สับเลยครับ สับอุ้ย เออ เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วทำไมทำไมการ์ด capture เรามันขยันรุดเท อือ อือ สวยครับอือหือกำลังนัวเลย นี่แน่เรียบร้อยฮะ สวยเก็บของมาครับ เกมมันการ์ดมันขยันหลุดนะอันนี้ อันไหน work กว่าวะคนดู อันนี้ work กว่านะดาบปกติผม work กว่า ระฆังดอกบัวคืออะไรวะ เฮ้ยอันนี้ work กว่าอืม ไปฮะ ไม่รู้ว่าเกมนี้มันอ่ามัน มันเขาเรียกเขาเรียกนะ cross platform กันนะกับคอมนะผมไม่ชัวร์นะ คนดู วิกด warp กลับ เอาดิเอาดิ นี่ มาดิเว้ย สวย สับ อือ อุ้ย กินยาก่อน นี่แน่ นี่แน่ สับก่อนนะคนดูในน้ำนี่ไม่ได้ กดกระโดดขึ้นก่อน วงวงกำลังจะบีบเข้ามาแล้ว ตรงนี้กำลังนัวกันเลยนะครับ หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง สี่แสน คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant Age Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact แอล โอ แอล Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop หรือ Facebook Richman Shop Line at Richman Shop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop เดี๋ยวนี่แน่เข้ามาแจม นี่สับเลยครับสวย อือ อุ้ย กินยาก่อน สับเลยสวยครับ สับอีกรอบนึง
Team member die.
นี่แน่อุ้ยเกือบตายนะคนดูนะ
Designating safe areas.
ปั๊บ เออกดดีดตัวเองออกมาก่อน ยาก่อนนะครับคนดูนะ โอเคคนดูไป กำลังนัวกำลังนัว ดื่มยาก่อนนะครับตรงนี้ วิ นี่เรียบร้อยครับเก็บสอง
Have been reduced.
จังหวะโคตรดี Final Battle ผมไล่เก็บยาก่อนนะ อันนี้เพื่อนเราใช่ไหมนี่เพื่อนเราเพื่อนเราตรงนี้
A golden chest will appear soon.
ขายผนึกก่อนครับ น่าจะเป็นดาบดีนะนี่ เออเพื่อนเรากำลังบวกอยู่สวยอุ้ยอะไรอ่ะอู้หอกไม่เอา
A golden chest has appeared.
อุ้ย พื้นที่เราเริ่มปลดนะท่านผู้ชมนะปลดล็อกลง มันเป็นบล็อกบล็อกนะ บล็อกบล็อกที่ไม่ใช่หมานี่แน่
Safe area.
ตายตาย เฮ้ยโอ้โหชนะไหมน่ะ สวยครับชนะแล้วนะครับโคตรเทโคตรตึงอ่ะคนดู หัวจัดจาดหัวจัดจาดนี่ วินเนี่ย หล่อที่รีท่อเลยดิครับอย่างนี้ สวย เอาละยังไงต่อที่นี่ มา เป็นหนึ่งเกมที่ใช้ได้นะคนดูนะเกมนี้ mission เรากดไปอีกรอบหนึ่งนะครับ มาว่ามาว่าโอ้เลือกตัวนะครับรอบนี้เฮ้ยตัวเมื่อกี้นี้ก็โหดเหมือนกันนะคุณดูถ้าเราเล่นเป็นนะ อีกสักรอบดิ เย้ ถ้าเล่นเป็นก็โหดอยู่แต่มันอยู่ที่คนเล่นแล้วแหละอะไรงั้นน่ะ <laughs> อยู่ที่คนเล่นแล้วจริงๆ มาเว้ยมาเว้ย โคตรหล่อขอเตริงไม่ลึงได้ไงฮะฟรี รอมันโหลดรอมันโหลด มาเว้ยมาเว้ยเอาดิวู้ฮู้ เลือกที่ลงก่อนลงกับเพื่อนนะครับท่านผู้ชมนะน่าจะ work กว่าถ้าลงกับเพื่อนนะครับเฮ้ Take it easy man มาว่ะมาว่ะ โคตรตึงโคตรตึงเตรียมตัวครับคนดูนะ
Your starting point.
ลงลงสวยมาแล้วนะครับ เย้ come on baby เฮ้ยโอ้โหลงมาก็ได้บวกเลยเฮ้ยเออ ลงมาก็ได้บวกเลย นี่อุ้ย มาดิ นี่นี่ สวยครับพุ่ง สวยครับพุ่งสวยครับพุ่งสวยครับพุ่ง สโลแดวเรียบร้อยครับ โคตรึง <laughs> ตายไปดิเจ้ากอซิลล่าโนตรึงพี่มันโหดกว่านะเก็บยาขึ้นมาครับเก็บยาตามแม็กอะไรในแมปอะไรพวกนี้ได้อยู่นะพวกดูนะ โอเคคลายผนึกก่อนนะครับนี่คืออะไรเอ่ยเฮ้ยเฮ้ย เอาดี เอาดีสวยอุ้ย วาร์ปกลับก่อนครับสวยนี่เนี่ยอีกรอบหนึ่ง นี่ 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 นี่นี่เอาดิสวย ตาย เอาเว้ยเฮ้ย สวย นี่ครับ มาดิ เอาดิ สวยมาดิ โดนนี่แหละ นี่แหละ เรียบร้อยเรียบร้อยคนดู โอ้พี่โคไม่เอาจัดแต่บอกเลย มาตัวเดียวโคตรเฟี้ยวอุ้ยของของตัวนี้ ขายผนึกก่อนนะครับวงกำลังบีบนะตอนนี้ผมต้องรีบหนีวงก่อน เดี๋ยวพื้นที่มันจะหายนะฮะ ว้าวอุ้ย ดาบไม่ดีเลยเอาดาบเดิมดีกว่าคนดู ไปไปไป โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกม Battle Crush นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแบบว่าแนว Battle Royale นะท่านผู้ชมนะมีภาษาไทยให้เล่นด้วยนะครับเปิดให้เล่นบนมือถือแล้วก็คอมพิวเตอร์ พี ซี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตตึงวู้ฮู้ เอ้ยมันจัดจัดร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย